ฮะ
นี่ อาหารของแม่อยู่นี่
โอ้โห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  หิวหิวหิวอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย
ถ้าถ้าถ้าหมดต้องเอาอีกไหม
ฮะ
ถ้าหมดต้องเอาอีก
หมดต้องเอาอีกเหรอ
ใช่มัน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 ยังไม่อิ่ม
เป็นไง อร่อยไหม
มันมาใกล้
<laughs> ตกใจ เอาไปไหนอะลูก
ถอยถอยถอย
<laughs> บอกฉันหิวกินไปล้างมือก่อนปะ
ล้างมืออะไรก็มาตักใช่ไหม แค่ล้างมืออะไรก็มาตักใช่ไหม
อืม ไม่ต้องแล้วเดี๋ยวค่อยให้ตอนเย็น
ไม่มันหิวอีก มัน
พอแล้ว
มันหิว
หิวก็กินไปเลย ใช่ไหม เขินเหรอ เขินติมเหรอ
มามากูดบอยกูบอยปั๊มมามาเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
มากเก่งมาก
มามากูดบอยกูดบอยปั๊มมามามาเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากเท
ไปไหนอะคะ
เราเรา
อ๋อให้กินตรงนู้น เป็ดงงเลย
ตื่นตอนเย็น
น้องไอติมจะแกล้งเป็ดเหรอคะ เอาเป็ดกินอยู่ เป็ดบอกว่ากำลังหิวอยู่
ฉันจะวางไว้ตรงนี้ แต่ว่าต่อสู้อะไรฉันจะไปจิกคนคะเนี่ย อย่างนี้ผลหักเลย ฉันจะไปคนคะ
<laughs> เป็ดระแวงแล้ว
ขวางมืออันนี้ จ้า จ้าจะเสีย
ลอยทำไมลูก พอแล้ว
แต่ต้องกินตรงนี้ ของนี้เลย
แดงแป๊ดกันเลยนะครับ นะครับแตงโมครับแตงแดงแดงหวานหวานนะครับหวาน แดงแป๊ดมาแล้วนะครับวันนี้เราขายลูกละสิบบาทนะครับสิบบาทนะครับเรา
แล้วไอติมมันจะได้
ทำอะไรคะ พี่เป็ดบอกว่าวันนี้ฉันจะได้กินไหมเนี่ย วันนี้ฉันจะได้กินไหม น้องไอติมก็แกล้งฉันอยู่นั่นแหละ
หนูก็จับขัน
พี่ขาวพี่ขาวกินอย่างไรพี่ขาว
ชอบใจยี่พี่ขาว ให้
เอา
มาให้พี่ดำด้วย
ให้พี่ดำด้วย พี่ดำกินสิพี่ดำ
วันนี้ละไอเขียนช่างสารเลย ถ้าถ้าพ่อไม่กินไม่ต้องกิน กิน